สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะครับ ที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของพระราชาถือดาบหรือว่า King of Swords เข้ามาครับจะเห็นภาพของคนคนนึงที่กำลังกำหนดเป้าหมายและเหมือนกับเคยบอกคนรักว่าจะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะครับ จะทำสิ่งดีไปด้วยกัน จะเติบโตไปด้วยกัน หลายคนเนี่ยอาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกับคนรักนะครับทำงานนะครับ หรือว่ามีการที่ทำสิ่งต่างร่วมกับคนรัก เช่น การประกอบอาชีพ การประกอบการเป็นครอบครัว การสร้างอนาคตวางแผนครอบครัวอยู่ด้วยกัน หรือหลายคนถึงขั้นแต่งงานแล้วก็มีถึงขั้นอยู่กินกับคนรักนะครับ อยู่ถึงขั้นแบบ สร้างครอบครัวมีบุตรนะครับ เป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีครับ หลายคนมองถึงจุดเหล่านั้นนะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าชาวราศีเมถุนท่านเนี่ย คุณรับรู้ได้คนรักของคุณเขาเคยวางแผนแบบนั้นกับคุณเขาเคยมีสิ่งต่างๆร่วมกันกับคุณ แต่ตอนนี้เหมือนกับเป้าหมายตรงนั้นเนี่ย คุณยังคงจดจำอยู่แต่เขาเนี่ยกลับเอาไม้ไปชี้ที่อื่น กลับไปเลือกสิ่งอื่น กลับไปมองเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่า กลับลืมสิ่งที่เคยตั้งใจต่อกันไปครับก็เลยหมายว่าคนรักที่เคยวางแผนสร้างครอบครัววางแผนสร้างชีวิตนะครับ หรือการที่ทำงานร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยเขากลับมา ทำลายสิ่งดีๆทำลายสิ่งเหล่านั้น เพราะเพียงแค่เพียงแค่ว่าเจอสิ่งที่เขาต้องการมากกว่า หรือเจอการที่เขาอาจจะเหมือนกับทำอะไรของคุณด้วยอารมณ์ทำร้ายคุณ มองว่าคุณไม่ดีมองว่าคุณเป็นปัญหา แต่เขาลืมหรือเปล่าว่า ไพ่ใบต่อมา The Lover ครับ มันทำด้วยความรักมันคือรักแท้นะ ฉะนั้น The Lover ใบนี้หมายความว่าการเห็นไหมผู้หญิงผู้ชายกำลังวางแผนซื้อบ้านกำลังเหมือนกับเออสร้างอนาคตเติบโตไปด้วยกันนะทำธุรกิจทำสิ่งดีไปด้วยด้วยกันนะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าหลายๆคนอาจจะถึงขั้นอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยา อยู่ด้วยกันแบบเป็นครอบครัวเป็นคู่รักนะครับ หรืออยู่ด้วยกันด้วยความรักความจริงใจความเอ็นดูเมตตากันมาก่อนนะแต่อยู่ก็มีการบอกเลิกบอกลา คิงถือดาบหลงลืมนะครับทำลายความรักแท้ทำลายสิ่งดีๆทำลายความสวยงามของกันและกันไป เช่น การบอกให้เหมือนกับ เลิกไปการบอกให้เหมือนกับไร้ค่าการบอกให้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าทำร้ายจิตใจทำลายสิ่งที่มันสวยงามจนหลงลืมการตอนที่เรารักตอนที่เราให้ตอนที่เราสร้างกันมาครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี่หมายความว่าชาวราศีเมถุนคนรักของคุณที่เขาทำลายความรักแท้ของคุณไปเนี่ยทำลายสิ่งดีจงหลงลืมด้วยอารมณ์ด้วยการนอกใจด้วยการหลงผิด The Lover ครับ มันคือรักแท้ที่สูญเสียไปมันคือรักแท้ที่เห็นไหมป้ายปักป้ายขายอะ ปักป้ายขายคือการความว่าการไม่เห็นคุณค่าแห่งความรักนะครับการขายความรักนี้ทิ้งไปการขายสิ่งดีทิ้งไปการทำลายสิ่งดีทิ้งไป มันก็เลยมีไพ่ The Lover กับไพ่ใบต่อมาคือ King of Cup นะครับชาวราศีเมถุนหลายท่านในช่วงเดือนเมษายนวันที่หนึ่งถึงสิบห้าคือการพบเจอความรักความเข้าใจการอยู่กับความรักความเห็นใจความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ก็เลยทำนายแบบนี้เลยว่าใครก็ตามที่เจ็บมาเสียใจมา The Lover กับ King of Cup คุณควรพบเจอรักแท้ที่เหมาะสมคุณควรเจอรักแท้ที่มีคุณค่าไม่ใช่รักแท้ที่ ขายทิ้งไปประกาศขายทิ้งประกาศทุกอย่างทิ้งทำลายความรักทำลายสิ่งที่สวยงามทำลายสิ่งที่ให้กันทิ้งกันไปไร้คุณค่ากันไป ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ทำนายดวงชะตาเลยว่าคุณพบเจอความรักที่มีคุณค่าอยู่กับความรักแท้ นะครับอยู่กับรักแท้ที่มีการช่วยเหลือมีการเหมือนกับดูแลซึ่งกันและกันสร้างอนาคตด้วยกันจริงๆเห็นคุณค่าของกันและกันจริงๆ ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาช่วงนี้คุณอาจจะพบเจอความรักที่เป็นของคุณคุณค่าที่เป็นของคุณผู้ชายอบอุ่นเห็นไหม ดูแลลูกดูแลครอบครัวคุณอยู่กับคู่รักที่มีความเมตตากรุณาอุปถัมภ์ นะครับมีความรู้สึกที่สร้างอนาคตห่วงใยรักด้วยความจริงใจรักด้วยความรู้สึกที่รักแท้จริงๆเห็นคุณค่าเราจริงๆไม่ใช่คนที่เคยบอกว่ารักเราเคยบอกว่าจะไม่ทำร้ายเรากลับมาทำชั่วทำเลวกลับมาบอกว่าเราไม่มีคุณค่าเราไร้ค่ากลับมามองว่าเราไม่มีค่าใดหรือว่าไม่ให้ค่าไม่เห็นคุณค่าของความรักของกันและกันแล้วนั่นเองครับ ซึ่งผมเรียนแล้วว่าชาวราศีเมถุนพอคุณได้เจอความรักแท้ที่เป็นของคุณหรือว่าการพบเจอสิ่งที่มีคุณค่าของคุณคืนมาเนี่ย นะครับ King of Cup ใบต่อมากับไพ่สองไม้เท้าใบเนี้ย ทำนายเลยว่าคนที่เคยถือดาบเห็นไหมเขาทำลายร่างกายเขาทำลายจิตใจเขาบอกเลิกบอกลาเขามองไม่เห็นสิ่งที่เคยสร้างอนาคตไว้กับคุณหรือว่าทำลายสิ่งต่างๆที่เคยสร้างไว้ด้วยกันเนี่ยจะเห็นภาพของการที่เขากลับมาอ่านทำนายดวงชะตากลับมามองลูกแก้วกลับมามองถึงสิ่งที่ควรจะเป็นไปในอนาคต ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนคนที่เคยทำร้ายคุณไปถึงปัญหาเรื่องความรักเนี่ย มีการกลับมาถือไม้เท้าเห็นไหมกลับมามองเห็นดวงดาวกลับมองเห็นดวงชะตากลับมาเหมือนกับนึกถึงสิ่งที่สร้างไว้ด้วยกัน ก็เลยตอบว่ามีการหยุดทำร้ายผมทำนายแบบนี้เลยว่าคนที่ทำร้ายคุณไป พอเขาเห็นว่าคุณดีมีความสุขมีอนาคตมีความรักแท้ที่ดีกำลังจะเสียรักแท้เดี๋ยวทำลายความรักแท้ไปเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเลือกสิ่งเหล่านั้น กลับมาต้องการสิ่งเหล่านั้นกลับมานึกถึงนึกได้กับสิ่งเหล่านั้น ก็เลยทำนายดวงชะตาแบบนี้นะกันว่าใครที่มีปัญหาความรักเลิกลากันไปหรือจากกันไปหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ลองดิสแต่งอะนะครับ สองไม้เท้าจะมีการกลับมาหยุดทำร้ายกันจะมีการกลับมาเลือกกันกลับมานึกขึ้นได้ว่าไม่ควรทำลายความรักความดีสิ่งดีๆที่มีต่อกันไปมากกว่านี้เพราะยิ่งทำลายไปเท่าไหร่ ดวงชะตามันจะกลับตาลปัตรมันจะกลับไปหาเขาเท่านั้น ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้มีการกลับมาแอบมองแอบส่งมีการกลับมานึกถึงเรื่องราวกลับมาคิดได้ไม่ว่าช้าหรือก็ตามเขาจะกลับมาคิดถึงเรื่องราวต่างๆกลับมาคิดได้กลับมาเลือกคุณนะครับกลับมา พ่ายแพ้นะครับเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณแต่คุณเนี่ย เห็นไหมผู้หญิงคนหนึ่งใส่ดวงดาวแล้ว ไม่ต้องเลือกเจ็บแบบไม่ต้องเลือกเสียใจแล้วนะเลือกที่จะไปต่อเลือกที่จะมองหาอนาคตเลือกที่จะมองหาความมั่นคงสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองแล้วนะ ก็เลยตอบว่านี่คือการแอบมองแอบส่งการกลับมาคิดถึงทบทวนเขาจะคิดได้เขาจะทบทวนความสัมพันธ์ที่เคยทำไม่ดีกับคุณเอาไว้ครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของพลังงานเด็กถือถ้วยหรือ Page of Cup เข้ามาครับเห็นภาพของการที่คุณเคยรักเคยเวลาคุณรักใครเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่เคยช่วยเหลือเขาเช่นไม่มากก็น้อยเขาขอให้คุณช่วยอะไรคุณก็ทำอาจจะมีการร่วมจิตร่วมใจนะครับคุณอาจจะเอาความรักไปให้เอาเงินเอาทองไปให้เอาการเชื่อใจไปให้หลายคนถึงขั้นสร้างธุรกิจทำธุรกิจร่วมกับคนที่คุณรักนะครับหรือวางแผนสร้างครอบครัว วางแผนแต่งงานเชื่อใจไว้ใจเขาว่าเขาจะไม่ทำร้ายเรา ก็เลยเอาหัวใจไปให้ก็เลยเอาความรักแท้ไปให้ก็เลยเอาการช่วยเหลือดูแลไปให้แต่ที่ไหนได้เรากลับเริ่มมองเห็นตัวเองนะครับตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองเริ่มเห็นตัวเองแล้วว่าเอ้ยเราไม่น่าไป รักคนผิด เราไม่น่าไปรักคนที่เขาทำร้ายเราเราไม่น่าเอาหัวใจหรือรักแท้เนี่ยไปให้กับคนที่มันรักตัวเองหรือว่าทำร้ายเราเลยทำร้ายความรักแท้หรือไม่เห็นคุณค่ากันและกันเลยอ่ะ ก็เลยทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนช่วงนี้คือการกลับมาได้รับความรักความเมตตาจากตัวเองคืน นะครับหลายคนหน้าตาดีขึ้นหลายคนมีชีวิตที่ดีขึ้นหลายคนมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มีความสุขสบายเงินทองไหลมาเทมาการงานดีขึ้นชีวิตอนาคตสดใสมากขึ้นมีการพัฒนาตัวเองว่าเฮ้ยไม่มีเขา เราก็ดีขึ้นนะเราก็ฉลาดขึ้นนะเราก็ตื่นรู้มากขึ้นเราก็มีความสุขมากขึ้นนะ ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมถุนช่วงนี้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างจากคนเราตัวที่มาพบมาเห็นมาเจอส่วนคนรักที่เลิกลาไปเนี่ยกลับมาแอบมองแอบส่งแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยคุณรักเขานะด้วยความจริงใจคุณเชื่อเขานะคุณเลยหลงลืมตัวเองว่าเราโง่จงหลงลืมตัวเองว่าลืมตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองว่าเราไปเชื่อใจไปรักเขาด้วยความรักจริงใจรักแท้ก็เลยให้เขาหมดเลย นะครับแต่ที่แยกกลับมา คือตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองอันนี้ไม่ได้ด่านะแค่เหมือนกับเราได้สติในการอ่ะผมพูดแบบนี้กันว่าคุณได้สติมากขึ้นคุณคิดทบทวนตัวเองมากขึ้น ก็เลยทำนายไพ่ใบต่อมาคือไพ่ Two of Pentacles หรือไพ่สองเหรียญครับหลายๆคนมีการร่วมทุกข์ร่วมสุขร่างสร้างกันมาระหว่างคุณกับคนที่คุณรัก ฉัน Two of Pentacles หมายความว่าคนรักของชาวราศีเมถุนในท่านเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะ ใครที่ทำร้ายคุณไปใครที่ทำสิ่งไม่ดีกับคุณไปใครที่ทำลายความรักนะครับทำลายความเชื่อใจทำลายสิ่งดีที่ต่อกันไปเนี่ย มันมีการชดใช้ชดเชยมันมีราคาที่ต้องจ่าย ก็เลยตอบว่าชาวราศีเมถุนคนรักที่เลิกลาหรือจากไปจะมีการกลับมาคิดทบทวนและกลับมาชดใช้ให้กับคุณไม่มากก็น้อยถ้าเขายังขืนทำร้ายคุณเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งต้องเป็นไพ่สองเหรียญ กลับมาอ่านเรื่องราวกลับอ่านข้อความกลับมาชดใช้ชดเชยกับสิ่งที่เขาเอาของคุณไปเช่นกันแต่หลายคนมีการมอบเงินทองให้คนรักหลายคนมีการแบ่งทรัพย์แบ่งสินหลายคนมีการทำธุรกิจร่วมกับคนรักมีการวางแผนอนาคตมีการซื้อบ้านอยู่ด้วยกันมีการสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันมีคำสัญญาที่ใช้เวลากับกันตั้งมากมายครับสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเรื่องของคุณสองคนที่ต้องกลับมาชดใช้ชดเชยนะครับไม่ว่าชาติเดียวก็ตามแต่คุณเลือกได้นะว่าจะกลับมารักตัวเองกลับมากินอาหารดีๆปล่อยไปตามเวรตามกรรมปล่อยไปตามวันเวลาไม่ต้องกลับไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเราต่างหากล่ะที่ไม่ต้องกลับไปให้ค่ากับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของความรักไม่เห็นคุณค่าของความรักแท้ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ชั้น Two of Pentacles กับเด็กถือถ้วยและ Lover ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าชาวราศีเมถุนมีโอกาสพบเจอความรักที่เปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นเงินเหลือเยอะขึ้นชีวิตดีขึ้นกินดีอยู่ดีมีสุข รู้อย่างเงี้ยไม่น่าเสียเวลากับมันเลยรู้อย่างเงี้ยไม่น่าเสียเวลากับความรักที่มีค่ากับใครสักคนที่ไม่เห็นค่าเราเลย มาดูไพ่ของชาวราศีเมถุนแล้วก็การแนะนำกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับในช่วงของเดือนเมษายน ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ของอัศวินถือดาบนะครับหรือว่า Knight of Swords เข้ามานะครับเห็นภาพของคนหนึ่งกำลังเขียนข้อความขอโทษคุณหรือว่ากำลังทำสัญญาบางสิ่งบางอย่างที่ชดใช้ชดเชยให้กับคุณ ก็เลยตอบว่าคนที่เคยทำร้ายคุณไปหรือทำสิ่งที่เลวร้ายทำไม่ดีกับคุณเท่าไหร่ อัศวินถือดาบจะกลับมาขอคืนดีขอโทษขอชดใช้ชดเชยกลับมาเหมือนกับสำนึกผิดได้ว่าเขาไม่ควรทำสิ่งอย่างนั้นกับคุณนะกลับมาอ่านข้อความย้อนหลังกลับมาทบทวนเรื่องราวย้อนหลังแล้วเขารู้เลยว่าอัศวินถือดาบเขาทำให้คุณเจ็บแค่ไหนเขาทำร้ายคุณมากแค่ไหน ใช่อัศวินถือดาบหมายความว่าการกลับมา ชดใช้การกลับมา เขียนข้อความขอโทษการกลับมาขอคิดได้อะไรเงี้ยประมาณเหมือนกับนึกได้รู้สึกผิดและเสียใจแต่ข้อความที่เขาส่งหาคุณเนี่ย เห็นไหมมันถูกตีกลับมันอาจจะเหมือนกับสายเกินไปนะครับอย่าคิดได้เมื่อสายเกินไปไพ่ใบนี้แนะนำคุณสองคนที่มีปัญหาหรือทะเลาะกันอยู่นะครับ และไพ่ใบต่อมาขึ้นมา The Strength ครับ ชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายนจนถึงมิถุนายนแล้วก็ถึงปีนี้ คุณรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นเราจะรู้สึกเหมือนกับการเป็นผู้ใหญ่ นะครับการเหมือนกับประสบความสำเร็จนะครับอะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย มันจะเติบโตและเข้มแข็งและผ่านไปด้วยดี ก็เลยแล้วดวงชะตาของชาวราศีเมถุนช่วงนี้มีการเป็นกับผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูพบเจอความรักจากการที่อุปถัมภ์เมตตาผู้คนรอบข้างคนรักให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนให้การดูแลสุดท้ายที่มันทำร้ายคุณไม่ได้มันทำให้คุณเข้มแข็งและเติบโตขึ้นและดีกว่าเดิมฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับปัญหาที่ชาวราศีเมถุนเจอหรือความรู้สึกที่กำลังสูญเสียหรือเสียใจอยู่หรือเจ็บปวดอยู่ทุกข์อยู่ โดยสนใจการถือดาบคุณจะผ่านปัญหาและ เข้มแข็งมากกว่าเดิมจะรู้สึกเหมือนกับการประสบชัยชนะ นะครับการประสบความรักความมั่นคงที่ดีกว่าเดิมแม้กระทั่งการเข้มแข็งด้วยตัวของเราเองด้วยนะ ไพ่ใบต่อมาสามไม้เท้าครับการอยู่ในที่ของเราอย่างที่ผมพูดไปอย่างที่ทำนายให้ ชาวราศีเมถุนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคือหมายความว่าการอยู่ในที่ของเราได้อย่างมั่นคงมั่นใจและอยู่กับความสุขกายสบายใจอยู่กับสิ่งที่มันดีๆการงานดีขึ้นชีวิตดีขึ้นด้วยขาของเราเองด้วยตัวของเราเองไม่มีเขา เราก็ตื่นรู้เราก็ไม่โง่นะเราก็ไม่ใช่วัวใช่ควายแล้วอะพอไม่มีเขาเราก็เลิกโง่อะประมาณนี้ นะครับเส้นไพ่สามไม้เท้าก็เลยทำนายว่าชาวราศีเมถุนท่านว่ารู้แบบนี้ตักน้ำใส่กะโหลกฉันงกดูกับตัวเองตั้งนานแล้วว่าไม่ควรไปเอาเสียเวลาหรือเอาสิ่งดีๆเนี่ยไปให้คนนั้นไม่ควรไปช่วยเหลือไม่ควรไปร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมทำธุรกิจหรือร่วมทำอะไรกับเขาเลยนะเพราะเขาเป็นคนที่เอาเราเข้าไปเขาเป็นคนที่บอกว่าจะสร้างครอบครัวจะไม่ทำร้ายกันเราก็เอาความรักเอาเงินเอาทองเนี่ยไปแบ่งไปทำไปให้แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้รับกลับมา รู้แบบนี้สามไม้เท้าอยู่กับตัวเองดีกว่ารู้แบบนี้ถอนเขาออกนานแล้วอยู่กับการงานการเงินอยู่กับที่ของเรามีความสุขกว่าเยอะเลย ไม่มีเขาเราชีวิตของเรามั่นคงดีขึ้นนะ นะครับรู้แบบนี้ไม่น่าเอาเวลาไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเลยหลายๆคนรู้สึกแบบนั้น ฉัน Three of Wands หรือสามไม้เท้าก็เลยทำนายว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายน คือการที่อยู่กับที่ที่มันมั่นคงมีความสุข อยู่ดีมีสุขอยู่กับงานงาน เจริญรุ่งเรือง พบเจอความรักที่มีเหมือนกับมีเข้ามาให้เลือก แต่คุณเลือกได้นะว่า คุณจะกลับไปหาคนที่อยากจะขอโทษคุณทำร้ายคุณอีกหรือเปล่านะครับไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Two of Cups ทำนายบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีเมถุนหรือท่านเลยว่า ดวงสุดท้ายแล้วเนี่ยดวงชะตาคุณคือไพ่สองถ้วยคือการความรักที่มันจริงใจความรักที่มันเป็นรักแท้ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้ความรักคุณใช้หัวใจนำพา คุณให้ใครสักคนด้วยความรักแท้ มันไม่เสียไปหรอก สุดท้ายเขาจะนึกได้ว่าเอ้ยเขาก็กินข้าวของคุณนะเขาก็ไปเที่ยวบ้านคุณนะเขาก็เดินทางไปร่วมกับคุณนะเขาก็ใช้ชีวิตร่วมกับคุณมานะ เขาก็เหมือนกับได้รับสิ่งดีจากคุณไม่มากก็น้อยนะทั้งสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเขาเหมือนคนคนหนึ่งที่หลงลืมความรักหลงลืมสิ่งดีที่เขามีให้กับคุณและคุณก็มีให้กับเขา โดยการที่เขาอาจจะเอาดีเข้าตัวทำลายความรักแท้ทำลายสิ่งดีของกันและกันไป แต่อย่าลืมนะสองถ้วย เราเคยมีความรักให้กับกัน เราเคยมีผลประโยชน์ร่วมกัน เราเคยสร้างอนาคต เราเคยแต่งงาน เราเคยวางแผนชีวิต เราเคยดื่มด่ำไปกับความสุข เราเคยบอกว่าเราจะรักกัน เราเคยบอกรักกันนั่นเองครับ และ Two of Cups หมายความว่า การมีหลาย ๆ คนอาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกับคนรักทำสิ่งต่างร่วมกับคนรัก เขาอาจจะหลงลืมสิ่งเหล่านั้นไปครับ เพราะว่าเขาเอาแต่ทำร้ายคุณ เอาแต่เขาใช้อารมณ์ เอาแต่เรื่องของตัวเองนะครับ เอาแต่ทำร้ายกัน สุดท้าย รักแท้มันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ มันเกิดจากหัวใจของคุณนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมามาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมถุนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของไพ่เก้าถ้วยหรือ Nine of Cups เข้ามาครับ ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้คนรักของชาวราศีเมถุนท่านอาจจะรู้สึกว่าการทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเนี่ย เวลาเขาทำร้ายคุณเขามีความสุข เขาไม่สนใจหรอกคุณจะเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนหรือว่ารู้สึกยังไงบ้าง แต่เวลาเขาได้รับความทุกข์บ้างล่ะ เห็นไหมครับ สุดท้ายความเจ็บปวดหรือให้เขาทำร้ายคุณเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งไปเจอสิ่งที่เจ็บปวดตามมาเท่านั้น แต่คุณเห็นไหมยิ่งออกไปไกลทะเลยิ่งลอยทะเลออกไป ยิ่งมองเห็นไปแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไม่สนใจการทะเลาะกับเขาต่อไปแล้วมันเหมือนกับคนที่แบบ เขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเสียคุณไปมากขึ้นเท่านั้นแหละความรักเนี่ย ที่เขาคุณที่ได้จากคุณเนี่ย คุณก็คงจะเหมือนกับ ไม่สนไม่แคร์ไม่ต้องการมาอีกต่อไปแล้วประมาณนี้เลยนะ ฉะนั้นเด็กถือดาบหมายความว่าการทำร้ายกันด้วยของอารมณ์ การนอกใจ การหลงผิดนะครับ การทำร้ายกันด้วยความรู้สึกที่ไม่สนใจไม่รู้จักกันทำเหมือนคนไม่เคยรักไม่เคยรู้จักไม่เคยมีสิ่งดีต่อกันและกันเลยอะ่ะ ฉะนั้นเด็กถือดาบหมายความว่าการหยุดทำร้ายกันได้แล้ว คนรักคุณอาจจะมีการทำร้ายคุณเรื่องอารมณ์ ไม่มีสติ บ้านะครับหรือทำร้ายคุณไปด้วยการรู้สึกเหมือนกับอยากจะให้เราเจ็บอยากให้เราทุกข์อยากให้เราเป็นไปมีมีความสุข สุดท้ายความเจ็บความเสียใจความทุกข์มันจะย้อนกลับไปหาเขาเองครับ เพราะโทสะ ความโกรธนะครับ โมหะ มันไม่ส่งผลดีเลยนะ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่ Nine of Wands เออครับ Eight of Wands หรือว่าแปดไม้เท้า สุดท้ายสิ่งที่เขาทำร้ายคุณเท่าไหร่ทำปัญหาคุณเท่าไหร่ คุณจะชนะ คุณจะผ่านไปด้วยดี คุณจะผ่านปัญหาเหล่านี้ไป แต่เขาอะจะกลับมาทุกข์วุ่นวายทีหลังจะกลับมาเหมือนกับไร้อนาคตนะครับ มองไม่เห็นหนทางทีหลังไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเขาอีกต่อไปแล้วนะ เพราะขนาดคนที่เคยรักกันเคยไว้ใจกัน เคยสนิทใจกัน ยังทำร้ายกันขนาดนี้ ฉะนั้นหกถ้วยหรือ Six of Cups สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนรักของชาวราศีเมถุนจะมีการกลับมาคืนดีนะกัน กลับมาขอความรักกลับมาทำสิ่งดีให้กับคุณนะครับ เพราะมันคือการทำผิด มันคือการนอกใจหลงผิดหรือโกหกหลอกลวงผิดสัญญาทำร้ายจิตใจกันไป สุดท้ายจะรู้เลยว่าเวลาเจอกันหรือพูดคุยกันเนี่ย เขาจะกลับมาขอให้คุณรักเขาดี เขากลับมาแบบขอให้อภัยเขา แต่ปัญหาเหล่านี้เวลาเขาทำเขาไม่คิดครับ พอโดนบ้าง พอมีปัญหาบ้าง กลับมาคิดจะทำดี กลับมาคิดขอความช่วยเหลือ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Follow the White Rabbit ครับ จงตามหาสิ่งดีของเราเถอะ แนะนำชาวราศีเมถุนแบบนั้นเลยว่า จงตามหาสิ่งดี จงตามหาความรักที่ดี จงตามหาที่มันใสสะอาด ความสุข ความดี ไม่ใช่อยู่กับความทุกข์ ความเลว ความชั่วที่เขาทำลายมันไปแล้วอะเราไม่ต้องไปสนใจหรอกนะครับ เราปล่อยผ่านแล้วตัดได้ก็ตัดนะครับกับสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต เพราะนี่คือข้อความสุดท้ายแล้วนะ ที่จะส่งไปหาคนที่คุณรัก หรือคนที่กำลังทำร้ายคุณอยู่ หรือส่งให้หาคนที่เขารักคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้ว่า เราจะเลือกเขาเป็นคนดี เป็นคนสุดท้ายในชีวิต เราจะไม่เลือกไอ้คนเลวๆชั่วๆที่มันทำร้ายเรา ทั้งที่มันเคยรักเคยดีกับเราอะนั่นไม่ใช่ความรักหรอก เราไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ